สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในกรุงเทพข่าวล่าสุดที่ทุกคนน่าจับตา กรุงเทพมหานครได้เร่งดำเนินการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าอย่างเข้มข้นโดยมุ่งเน้นไปที่การฉีดวัคซีนและการควบคุมประชากรสัตว์จรในพื้นที่เสี่ยง ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ทุกคนน่าจะสนใจ แต่ที่น่าสนใจคือวิธีการที่เขาจะทำให้แน่ใจว่าการควบคุมนี้ครอบคลุมทุกมุมได้อย่างมีประสิทธิภาพมาดูกันว่า มีอะไรบ้างที่คุณควรรู้เพิ่มเติม นางภาวินีรุ่งทนกิจผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพได้เผยแพร่ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ซอยเฉลิมพระเกียรติร.9 ซอย 49 แขวงหนองบอนเขตประเวศซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยพบเชื้อโรคในปีที่แล้วทีมสหวิชาชีพได้ร่วมมือกับสำนักงานเขตและสำนักงานปศุสัตว์พื้นที่เพื่อสอบสวนและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนี้ซึ่งรวมถึงการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนผู้สัมผัสและกลุ่มเสี่ยงรวมถึงสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรในพื้นที่ แต่ที่น่าสนใจคือการที่พวกเขาได้กำหนดเขตโรคระบาดชั่วคราวโดยครอบคลุมพื้นที่รัศมี 1.5 กิโลเมตรจากจุดพบโรค ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจริงจังในการควบคุมโรคนี้ นอกจากนี้ยังมีการจัดหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่เพื่อให้บริการฉีดวัคซีนและผ่าตัดทำหมันให้กับสัตว์ในพื้นที่เสี่ยง ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการลดการแพร่ระบาดของโรค และสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนอาจพลาดคือการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ที่กำลังดำเนินการเพื่อสร้างความรู้ให้กับประชาชนเกี่ยวกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งรวมถึงการแนะนำวิธีการดูแลตนเองหลังถูกสัตว์กัดด้วยแนวทาง ล้างแผลใส่ยากักหมาหาหมอ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ทุกคนน่าจะต้องรู้ อย่างไรก็ตามที่น่าสงสัยคือการที่กรุงเทพกำหนดเป้าหมายฉีดวัคซีนให้กับสัตว์จำนวน 170,000 ตัวในปีนี้ ซึ่งเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมาก และน่าจะเป็นเรื่องที่ท้าทายในการบริหารจัดการ แต่ก็เป็นก้าวสำคัญในการควบคุมโรคนี้ในระยะยาวคุณคิดว่าเป้าหมายนี้สามารถบรรลุได้หรือไม่ และคุณมีวิธีใดที่คิดว่าจะช่วยให้การควบคุมโรคนี้ประสบความสำเร็จมากขึ้น สุดท้ายนี่คือสิ่งที่คุณควรทำหากพบสัตว์ที่มีอาการผิดปกติหรือถูกกัด รีบล้างแผลและพบแพทย์ทันที และอย่าลืมแจ้งเหตุให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยให้การควบคุมโรคนี้สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น